สวัสดีนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยใหม่กันนะคะ ในหน่วยที่ ห้า ค่ะ เรื่องของทศนิยมและการบวก การลบ การคูณ การหารทศนิยมค่ะ คาบนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยมค่ะ สอนโดยครูธัญญารัตนบรรพตศรี ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนกับทศนิยมนั้น เรามารู้จักกับค่าประจำหลักของทศนิยมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะมีจำนวนให้นักเรียน เดี๋ยวมาช่วยกันอ่านนะคะ ว่าจำนวนนี้อ่านว่าอย่างไรคะนักเรียน เดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันเลยนะคะ จำนวนนี้อ่านว่า เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองสามแปด ค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองสามแปด เดี๋ยวเรามาดูหลักแต่ละหลักกันนะคะ ว่าแต่ละหลักนั้น มีชื่อประจำหลักมันว่าอย่างไรนะคะ เลขเจ็ดอยู่ในหลักอะไรคะนักเรียน เลขเจ็ดตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ เก่งมากค่ะ เราอ่านว่าเจ็ดร้อยก็แสดงว่าอยู่ในหลักร้อยถูกไหมคะ สองตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ เก่งมากค่ะ สองตัวนี้อยู่ในหลักสิบนะคะ และหนึ่งอยู่ในหลักอะไรคะนักเรียนคะ เก่งมาก หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยนะคะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ แล้วก็มีทศนิยมค่ะ ตัวเลขที่อยู่หลังทศนิยมคือหลักอะไรคะ มีใครจำได้ไหม เราเคยเรียนกันแล้วตอนป ห้า นะคะ เก่งมากค่ะ เลขสองนะคะ เป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ก็คือหลักส่วนสิบนะคะ จำได้ไหม ถ้าทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเป็นหลักส่วนสิบ ทศนิยมตำแหน่งที่สอง เลขสามตัวนี้จะอยู่ในหลักอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ หลักส่วนร้อยนะคะ มีหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อยแล้ว เลขแปดจะเป็นหลักส่วนอะไรคะนักเรียนคะ เก่งมากค่ะ หลักส่วนพัน ถูกไหมคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าค่าประจำหลักของแต่ละหลักนั้นมีค่าเท่าไหร่นะคะ มาดูหลักร้อยกันก่อน เลขเจ็ดในหลักร้อยนะคะ อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยนะคะ เลขสองอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะนักเรียนคะ มีค่าเท่ากับยี่สิบ เก่งมากค่ะ และเลขหนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ เก่งมาก จากนั้นค่ะ เรามาดูตัวเลขที่อยู่หลังทศนิยมนะคะ เลขสองนี้เราเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ เลขสามเราเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่สอง และเลขแปดตัวนี้คือทศนิยมตำแหน่งที่สามนะคะ เรามาดูค่าประจำหลักของหลักส่วนสิบกันนะคะ สองอยู่ในหลักส่วนสิบมีค่าเท่ากับ เศษสองส่วนสิบนะคะ หรือเขียนเป็นทศนิยมได้ก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นั่นเองนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งก็จะอยู่ข้างหลังจุดหนึ่งตำแหน่งนะคะ เลขสองตัวนี้นะ ค่ะ จากนั้นมาดูเลขสามหลักส่วนร้อยกันค่ะ หลักส่วนร้อยก็จะมีค่าเท่ากับเศษสามส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ซึ่งมีค่าเขียนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่คะ มีใครจำได้ไหม มีใครรู้ไหมคะ เก่งมากนะคะ สามส่วนหนึ่งร้อยเนี่ย สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม นั่นเองนะคะ เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ และสุดท้ายค่ะ เลขแปดนี้อยู่ในหลักส่วนพันนะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากนะคะ มีค่าเท่ากับเศษแปดส่วนหนึ่งพัน ซึ่งสามารถเขียนเป็นทศนิยมได้นะคะ ก็คือ คือเท่าไหร่เอ่ย อ่า ตอบในใจดังๆเลยนะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นั่นเอง เป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ เลขแปดนี้ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่สามนะคะ อันนี้เลขสามนี้อยู่ในหลักส่วนร้อยตำแหน่งที่สองนะคะ เลขสามก็จะอยู่ในตำแหน่งที่สองแบบนี้ และเลขสองตัวนี้อยู่ในหลักส่วนสิบ ก็จะอยู่ในทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการสรุปได้ว่าเราสามารถเขียนเศษส่วนนะคะ ให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้นะคะ สองส่วนสิบ เท่ากับ ศูนย์จุดสอง สามส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม และ แปดส่วนหนึ่งพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ซึ่งมันก็เป็นความสัมพันธ์นะคะ ของทศนิยมกับเศษส่วนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ เรามาดูวิธีการเขียนทศนิยมในรูปของเศษส่วนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนกันนะคะ เราสามารถเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ ศูนย์จุดห้า ค่ะ ศูนย์จุดห้า เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนั้นคือหลักส่วนสิบ ถูกต้องไหมคะ เมื่อเป็นหลักส่วนสิบ เราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ก็คือเศษห้าส่วนสิบ แบบนี้นะคะ ง่ายไหมคะ จะไปดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ ศูนย์จุดสองสี่ นะคะ ศูนย์จุดสองสี่ เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ทศนิยมสองตำแหน่งก็คือหลักส่วนร้อย ถูกไหมคะ ดังนั้นสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ก็คือ ยี่สิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย แบบนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สามกันค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ด นะคะ ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ด นักเรียนลองตอบในใจซิว่าจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ เราก็เนื่องจากทศนิยมสามตำแหน่งคือหลักส่วนพันนะคะ เราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้คือเศษ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดส่วน หนึ่งพัน แบบนี้ง่ายไหมคะ ง่ายนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ค่ะนักเรียน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไรคะ มีใครทราบบ้าง เก่งมากค่ะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เป็นทศนิยมสองตำแหน่งแสดงว่าต้องเป็นส่วนสิบ ส่วนร้อย หรือส่วนพันคะนักเรียน เก่งมากค่ะ ส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ก็เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้คือเศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ สามจุดห้า ค่ะ สามจุดห้า นะคะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าตัวเลขข้างหน้าจุดเราเป็นจำนวนนับนะคะ เราก็จะต้องแยกออกเป็นจำนวนนับกับ ทศนิยมนะคะ ก็คือจำนวนนับกับเศษส่วนนั่นเอง ก็เขียนได้เป็น สาม เศษห้า ส่วนสิบนะคะ สาม ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนจำนวนนับนะคะ แล้วก็เราก็นำมาใส่ตรงนี้เป็นจำนวนนับนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วน ห้าจุดห้า ตรงนี้เป็นส่วนสิบ เราก็ใส่ ห้า ส่วนสิบ แบบนี้ง่ายไหมคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายกันค่ะ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่งสี่ เป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ จะอยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ เพราะว่าข้างหน้าจุดของเราไม่ใช่เลขศูนย์นะ แต่เป็นจำนวนเต็มหรือจำนวนนับนั่นเอง ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นจำนวนคละนะคะ แล้วตรงนี้เป็นส่วน หนึ่งพัน เพราะว่าเป็นทศนิยมสามตำแหน่งใช่ไหมคะ เราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนให้อยู่ในรูป อ่า เป็นรูปของจำนวนคละได้แบบนี้นะคะ ก็คือ สี่สิบเจ็ด เศษ สิบสี่ ส่วน หนึ่งพัน ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับการเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ การเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมนั้นมีหลายตัวอย่างเลยนะคะ มาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ เศษแปดส่วนสิบนะคะ เราก็ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดแปด นะคะ เพราะว่าส่วนสิบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ เราก็ใส่ ศูนย์จุดแปด แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างถัดไป แปดส่วนหนึ่งร้อย ค่ะนักเรียน เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้เท่าไหร่คะ เก่งมาก หนึ่งร้อย เป็น ทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เราก็เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด ค่ะ และตัวอย่างต่อไป แปด ส่วน หนึ่งพัน นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ก็คือ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด แบบนี้นะคะ เป็นทศนิยมสามตำแหน่งเนาะ สำหรับส่วนพันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สิบเจ็ด เศษ แปดสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เราจะต้องแยกออกเป็นสองส่วนก็คือจำนวนนับและ ทศนิยมตรงนี้นะคะ ก็เขียนเป็นเท่ากับนะคะ สิบเจ็ด นะคะ บวกกับ แปดสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย ก็คือ ศูนย์จุดแปดสอง แบบนี้ถูกไหมคะ เพราะว่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ จากนั้นเราก็นำมารวมกันก็เป็น สิบเจ็ดจุดแปดสอง ค่ะ สิบเจ็ด เศษแปดส่วนหนึ่ง แปดสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย ก็เท่ากับ สิบเจ็ดจุดแปดสอง นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ไม่ยากเลยนะ เดี๋ยวมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ห้า เศษสิบหก ส่วน หนึ่งพัน ค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องแยกจำนวนนับออกมาก่อนนะคะ ห้า ตัวข้างหน้านี้นะคะ อ่า บวกกับตัวนี้นะคะ สิบหก ส่วน หนึ่งพัน เขียนเป็นทศนิยมสามตำแหน่งได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก นะคะ จากนั้นเราก็นำมารวมกันเป็น ห้าจุดศูนย์หนึ่งหก แบบนี้เลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นกรณีที่ตัวส่วนของเราเป็น สิบ เป็นร้อยและเป็นพันนะคะ เป็นสิบ เป็นร้อย เป็นพัน เดี๋ยวเรามาดูในกรณีที่ตัวส่วนของเราไม่ใช่สิบ ไม่ใช่ร้อย และไม่ใช่พัน เราจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ อ่า ทศนิยมได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะคะ ในกรณีที่ เศษส่วนของเรานะคะ ไม่เป็นสิบ ไม่เป็นตัวส่วนนะคะ ไม่เป็นสิบ ไม่เป็นร้อย และไม่เป็นพันเนี่ย เราจะมีวิธีทำให้เป็นทศนิยมได้สองวิธีด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันก่อนนะคะ วิธีที่หนึ่งเนี่ย นักเรียนก็จะต้องนำตัวส่วนเนี่ยไปทำให้เป็นสิบ เป็นร้อย และเป็น เป็น หนึ่งพัน นะคะ ทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ เศษสองส่วนห้า เนื่องจากว่าห้าเนี่ยไม่ใช่สิบใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ใช่หนึ่งร้อย แล้วก็ไม่ใช่ หนึ่งพัน ด้วย ดังนั้นเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเศษสองส่วนห้านั้นจะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนะคะ วิธีการง่ายๆเลย เราก็จะต้องนำเศษสองส่วนห้านั้น ไปคูณกับจำนวนอะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้ตัวส่วนกลายเป็นสิบ หรือเป็นร้อย หรือเป็นพันก็ได้นะคะ ในข้อนี้ครูก็จะทำเศษตัวส่วนห้าให้เท่ากับสิบนะคะ โดยการนำไปคูณกับเศษสองส่วนสองแบบนี้ เวลาเราคูณนะคะ เราจะต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนแบบนี้นะคะ ไม่ได้คูณแต่ตัวข้างล่างนะคะ เราคูณทั้งตัวบนและตัวล่างเลยนะ ก็จะเท่ากับนะคะ เราก็มาคูณกันเลย เศษสองเอ่อสองคูณสองก็เท่ากับสี่ใช่ไหมคะห้าคูณสองเท่าก็เท่ากับสิบ เราก็เขียนให้ ส่วนเป็นสิบได้ก็คือเศษสี่ส่วนสิบแบบนี้ เมื่อส่วนเราเป็นสิบแล้วเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้เลยนะคะ ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ส่วนสิบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่งตำแหน่งนะคะ เก่งมาก เราก็เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมคือ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองค่ะ ง่ายไหม ง่ายนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สิบเอ็ดส่วนยี่สิบ ค่ะนักเรียนคะ สิบเอ็ดส่วนยี่สิบ นะคะ เราจะทำยี่สิบให้เท่ากับสิบก็ได้นะคะ โดยการนำไปหารใช่ไหมคะ หารสอง แต่ สิบเอ็ด หารสองไม่ลงตัวดังนั้น เราก็จะไม่ทำให้เป็นสิบ เราจะทำให้ยี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยนะคะ ให้ส่วนยี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยนะคะ เราจะนำยี่สิบไปคูณกับอะไรให้เท่ากับหนึ่งร้อยคะนักเรียน อ่า ยี่สิบคูณห้า เก่งมากค่ะ เราจะนำยี่สิบไปคูณห้าแบบนี้เพื่อที่จะให้ตัวส่วนนะคะ คูณกับห้าแล้วเท่ากับหนึ่งร้อยนะ อ่า เรามาคูณกัน เรานำตัวเศษคูณตัวเศษข้างบนก่อนนะ สิบเอ็ดคูณห้าเท่ากับห้าสิบห้าใช่ไหมคะ ยี่สิบคูณห้าเท่ากับหนึ่งร้อยนะคะ ก็ได้เท่ากับห้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ได้แบบนี้แล้วนักเรียนสามารถเขียนให้เป็นทศนิยมได้หรือยังคะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมสองตำแหน่งเพราะว่าส่วนร้อยนะคะ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้า แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งกันนะคะ ห้าส่วนแปดค่ะ เศษห้าส่วนแปด นักเรียนสามารถคูณแปด ให้เท่ากับสิบได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ เพราะว่า แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก ก็เกินแล้วนะคะ ต่อไปเราจะนำแปดไปคูณอะไรให้ได้เท่ากับหนึ่งร้อยมีไหมคะ ก็ไม่มีนะคะ ในกรณีที่นักเรียนไม่รู้จริงๆว่าจะทำให้เป็นให้ส่วนเท่ากับสิบเท่ากับหนึ่งร้อยหรือเท่ากับ หนึ่งพัน นะคะ ก็ให้นักเรียนเอาแปด เอา เอาสิบตั้ง แล้วก็หารแปดดูว่าลงตัวไหม ถ้าไม่ลงตัวก็แสดงว่าไม่มีเลขอะไรที่จะคูณให้ได้เท่ากับสิบนะคะ แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าหนึ่งร้อยนะคะ อ่า มีเลขแปดเนี่ยสามารถคูณอะไรได้เท่ากับหนึ่งร้อยไหม นักเรียนก็เอาหนึ่งร้อยตั้งและหารแปดดูนะคะ มันก็จะไม่ลงตัวนะคะ แต่ถ้าเราใช้ หนึ่งพัน นะคะ ตั้งแล้วก็หารแปดก็จะลงตัวได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะ ดังนั้นเราก็จะต้องนำห้าส่วนแปดนะคะ ไปคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เท่ากับนะคะ ห้า คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ แปด คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งพัน เราก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้คือ หกร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งพัน นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็ เขียนให้เป็นทศนิยมได้เลยนะคะ สามตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดหกสองห้า ค่ะ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือเดี๋ยวมาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะคะ การเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมในกรณีที่ตัวส่วนของเราไม่เป็น สิบ ไม่เป็น หนึ่งร้อย และไม่เป็น หนึ่งพัน เนี่ย ให้นักเรียนนำตัวส่วนนะคะ ไปทำให้เป็น สิบ เป็นร้อย และเป็นพันก่อน โดยนำไปคูณกับเลขอะไรก็ได้ที่สามารถคูณแล้วได้เป็น สิบ เป็นร้อย และเป็นพันนะคะ จากนั้นเมื่อได้เศษส่วนที่เป็น สิบ เป็นร้อย เป็นพันแล้วเนี่ย เราค่อยนำไปเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมแบบตัวอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองกันนะคะ สำหรับวิธีที่สองนั้นเราจะใช้วิธีการตั้งหารค่ะ ครูจะใช้โจทย์เดิมเมื่อกี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วเราสามารถทำได้ทั้งสองวิธีนะคะ ค่ะ ตัวอย่างแรกของเราเมื่อกี้ก็คือเศษสองส่วนห้าใช่ไหมคะ วิธีทำก็คือเราจะนำสองไปตั้งนะคะ เราตัวเศษไปตั้งนะคะ แล้วก็หารด้วยตัวส่วนก็คือห้าแบบนี้ จากนั้นห้าเนี่ยไม่สามารถหารกับสองได้ลงตัว นะคะ เนื่องจากห้า หนึ่ง ห้า มันก็เกินใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนใส่ศูนย์และเติมจุดแบบนี้ เมื่อนักเรียนใส่ศูนย์เติมจุดแล้วให้นักเรียนเติมศูนย์ข้างหลังเลขสองแบบนี้ ก็จะกลายเป็นยี่สิบนะคะ เราก็ท่องแม่สูตรคูณเลยค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบนะคะ นักเรียนก็ใส่สี่ข้างบนแบบนี้ เท่ากับยี่สิบนะคะ จากนั้นเราก็ลบกันค่ะ เท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ ก็เป็นการจบคำตอบของเราก็คือ สองส่วนห้า เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ เหมือนกับเมื่อกี้ไหมคะ คำตอบเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ โจทย์เราก็คือ สิบเอ็ดส่วนยี่สิบ ใช่ไหมคะ ครูใช้โจทย์เดิมนะ ย้ำนะคะว่าครูใช้โจทย์เดิมเพื่อที่นักเรียนจะได้เห็นความเหมือนและความแตกต่างนะคะ ในการ ทำทั้งสองวิธีเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกทำอะไรคะนักเรียนคะ แบบนี้ตั้ง เอาอะไรตั้งแล้วเอาอะไรหารคะ ตัวตั้งก็คือตัวเศษใช่ไหมคะ ก็คือ สิบเอ็ด ตั้งแล้วก็หารด้วย ยี่สิบ แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ยี่สิบ ไม่สามารถหาร สิบเอ็ด ได้นะคะ เราก็จะขั้นตอนแรกเราก็จะต้องใส่ ศูนย์และเติมจุดแบบนี้ ถูกต้องไหมคะ แล้วจากนั้นค่ะ เราก็เติมศูนย์ข้างหลัง สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ นะคะ จากนั้นเราก็ท่องสูตรคูณแม่ ยี่สิบ นะคะท่องไปเลยค่ะ ยี่สิบ หนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบสอง เป็น สี่สิบ ยี่สิบสาม เป็น หกสิบ ยี่สิบสี่ แปดสิบ และ ยี่สิบห้า นะคะ เป็น หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าเกิดว่า ยี่สิบหก จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เกินนะคะ ดังนั้นเราก็จะเอา ยี่สิบ ไปคูณกับ ห้า นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อย แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ลบกันนะคะ หนึ่งร้อยสิบ ลบ หนึ่งร้อย เศษก็เหลือ สิบ ถูกต้องไหมคะ เมื่อเศษเหลือ สิบ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ นักเรียนก็สามารถเติมศูนย์ข้างหลังเศษที่เหลือของเราตรงนี้ได้เลยนะคะ เติมศูนย์ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเราเติมศูนย์แล้วเราก็ท่อง เราก็หารต่อนะคะ ยี่สิบ คูณอะไรได้ หนึ่งร้อย คะนักเรียน ยี่สิบ คูณ ห้า นะคะ เราก็ใส่ ห้า ข้างบนนี้ แล้วก็เท่ากับ หนึ่งร้อย ตรงนี้นะคะ ก็ลงตัวพอดีเลย เราก็ลบกันเศษก็เป็น ศูนย์ หมดเลยนะคะ คำตอบเราก็ได้แล้วนะคะ ก็คือคำตอบเราอยู่ข้างบนสีชมพูนะคะ ก็คือ สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบ นั้นเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ก็คือ ศูนย์จุดห้าห้า นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายโจทย์ของเราก็คือ ห้าส่วนแปด นะคะ ห้าส่วนแปด เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้อย่างไร เราก็ตั้งหารเลยนะคะ เอา ห้า ตั้งแล้วก็ แปด หารนะคะ ขั้นตอนแรกจำได้ไหมคะ เราต้องทำยังไง เก่งมากค่ะ เราก็ต้องใส่ศูนย์และเติมจุดแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็เติมศูนย์ที่ไหนคะ ข้างหลัง ห้า ตัวนี้ถูกต้องค่ะ จากนั้นเราก็ท่องสูตรคูณนะคะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก นะคะ เท่ากับ สี่สิบแปด ตรงนี้นะคะ แปด หก สี่สิบแปด แล้วเราก็นำไปลบกันเศษเหลือ สอง นะคะ ห้าสิบ ลบ สี่สิบแปด เศษเหลือ สอง แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราทำอย่างไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เราก็จะเติมศูนย์ข้างหลังเศษที่เราลบกันนะคะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ จากนั้นเราก็ท่องแม่แปดต่อนะคะ ยี่สิบ หารแปดนะคะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก ถูกต้องไหมคะ แปด สอง สิบหก จากนั้นเราก็นำ ยี่สิบ ลบกับ สิบหก ค่ะ ยี่สิบ ลบ สิบหก ก็เหลือ สี่ นะคะ จากนั้นทำอะไรต่อคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เราก็เติมศูนย์ข้างหลังเศษที่เราลบกันไปแล้ว เท่ากับ ศูนย์ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ท่องสูตรคูณแม่แปดนะคะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า นะคะ แปด ห้า เติมข้างบนนะคะ เท่ากับ สี่สิบ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลบกันค่ะ เศษเหลือ ศูนย์ ศูนย์ ก็เป็นการ ก็เป็นการจบนะคะ แค่นี้เอง ก็ไม่ยากใช่ไหมคะ สำหรับการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ก็อย่างไรแล้วนักเรียนดูคลิปจบแล้วนะคะ ก็ไปฝึกทำแบบฝึกหัดที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก่อนจากกันก็ขอพระเจ้าอวยพรนักเรียนทุกคนนะ ให้ มีสติปัญญาที่ดีแล้วก็เข้าใจบทเรียนในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ